ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ใช้ดีมากตรงที่ว่าบำรุงหนังศีรษะบำรุงผม บางทีเหมือนผมเนี่ยก็ชัดเจนเลยว่าไปเยอะละก็บำรุงไปเรื่อยๆมันก็
ผมก็บอกแล้วกันว่าข้อดีของมันคืออะไรรู้ป่ะสำหรับ มันอาจไม่ได้ทำให้แบบว่าใครตรงที่เซลล์ผมมันตายหายไปแล้วเนี่ยมันขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้วแต่ผมจะบอกให้ว่ามันช่วยให้ผมที่คุณกำลังอ่อนแอหรือหนังศีรษะส่วนที่อ่อนแอเนี่ยมันช่วยไปบำรุงช่วยให้แข็งแรงขึ้นได้นะครับผมหรือว่าอาจจะแบบว่าเส้นมันดูใหญ่ขึ้นอะไรเนี่ยก็เนี่ยใครอยากได้ก็ซื้อกันไปขวดเท่าไหร่นะผมขออีกทีนึง
833
833 บาทครับ
เสียงหายไปไหนก็หมดว่าวันนี้
833 บาทแต่ตอนนี้2ขวดถูกกว่า
ได้อีกด้วย ในวันที่ผมอ่อนแออย่างน้อยก็รู้ว่า
ยังมีคุณอยู่นะ
เฮ้ยคิดได้ยังไง
แม่งขำกันอยู่4คนนอกนั้นเงียบเลย
วันนี้พี่ขอคูปองมาให้ลดสูงสุด 15% สูงสุด100 บาท
โอ้โห จริงไหมพี่เบล
ใช่ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อลดไปแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ
นั่นแหละ
ลดไป100 บาท
เราพูดแหละคือลดแล้ว
เอาแล้วโอเค
อย่างน้อยซื้อเยอะๆไว้ลดสูงสุด100 บาทเลือก1ตะกร้า
ก็คือเอาเป็นงี้ละกันคือเพื่อนๆเห็นถึงขวดมันจะเล็กแค่นี้แต่ว่าผมบอกเลยว่าส่วนผสมเนี่ยเขานำของดีๆมาทั้งนั้นแล้วก็มั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่ายันฮีฮะเป็นแบรนด์จากยันฮี
ใช่
ผมก็พูด
ชอบมากแบรนด์เนี้ย
ไม่มึง
ชอบชื่อมาก
ไม่พี่จุกไหมครับ
ฮะ
จุกไหมครับ
ไม่คือมันเหมาะสมกับคนที่พูดชัดหน่อย จะขายแบรนด์นี้ต้องระวังหน่อย
copper tripeptide
ใช่ครับจากเกาหลี
ครับแล้วก็ horsetail ช่วยลดการหลุด
จากอินเดีย
โอ้ยพี่เมย์แม่งรู้จริงว่ะขออีก
อินเดีย
โอ้ย
มีอะไรบ้างนะพี่ขออีกที
ส่วนผสมแต่ละอย่างมาจากไหนบ้างพี่
เนี่ยนะครับ
ยันฮี
เรียบร้อยแล้วพาโลกเลยพาโลกเลยอย่างแรกนะครับ
หญ้าหางม้า
หญ้าหางม้าจากอินเดียครับผมแล้วก็มี copper จาก
เพลงอินเดียเพลงอินเดีย
จากเกาหลีอย่าพา
โอเคโอเคโอเคมา
โอเคครับจากเกาหลีนะครับจากอินเดียแล้วก็จากเดี๋ยวขออีกทีนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งสามประเทศนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าเรื่องความ ดูแลเรื่อง เหมาะด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดโปรล่าสุดนะครับ2ขวด 1,436 บาทครับแล้วได้ไปไม่พอแถมหวีนุ่มๆอันนี้อีก จำเป็นต้องมีแล้วครับผมอย่าลืมนะอันนี้ดีจริง
จึงมักแน่
จริงดี
นอกจาก จะใช้สางผมเราได้แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีสำหรับสัตว์เลี้ยง
ยังไง
นะครับผมเอาไว้แปลงน้องหมาน้องแมวได้ด้วย
ได้เหมือนกัน
อุ้ยจริงนะมันเป็นแบบนี้เลย
ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะ
ก็คือ
ที่พี่หวีอย่างเงี้ยใช่
ใช่วันไหนที่เราทำหวีน้องหมาน้องแมวหายเราหยิบอันนี้มาได้เลยเพื่อนๆรูดได้เลยนะฮะ
อันนี้ผมขออนุญาตคุยกับคนข้างนอกจออีกนิดนึงด้วยนะสิ่งที่คุณเห็นนะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยเราไม่กล้าเชิญชวนเข้ามาคือพี่มีนแต่ว่าการพูดการอะไรของเขาเนี่ยก็จะมีคนชอบฟังแนวนี้ด้วยพี่มีนเก่งมากนะครับจากที่ผมเจอมาก็คือแบบดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่มีนแล้วก็พี่มีนเป็นคนอยู่หลังกล้องตลอดตอนแรกเราไม่กล้าพาเขาออกมา แล้วก็ขออนุญาตแม่เขาก่อนพอแม่ให้ปุ๊บเราก็เอามา
เอามาเลย
เต็มเหนียวเลยแต่ว่าเราดูแล้วพี่มีนโอเคมีการตกลงกันโอเคชอบก็เลยรู้สึก
โอเคดี
ขอบคุณพี่มีน
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ก็เลยเรื่องนี้สอนว่าแบบว่าไม่ว่าคุณดูว่าเป็นไงอ่ะ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยสามารถออกมาหน้าไลฟ์ได้ไหม ได้ทุกคนครับผมทุกคนเนี่ยสามารถออกมาทำงานขายของมาคุยเล่นกันได้มันเป็นแบบว่าอะไรที่เผื่อเจอทางของตัวเองบางทีคุณเก่งโปรแกรมอย่างอื่นคุณพูดคุยเบื่อพวกคุณอาจจะสอนวิธีการทำเพลง
ได้
วิธีก็ได้เหมือนกันก็มีคนดูไลฟ์เหมือนกันสลับกับการขายของไปตะกร้าอะไรไปเงี้ยครับผมมากลับเข้ามาขายของมาต่อมา
กลับเข้ามาที่
หวีขนแมว
หวีขนแมว นะฮะ
ไม่เป็นหวีผมเอาไว้หวีผม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าได้ดิอย่าได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยดิ
ตอนเด็กนี่ผมกินข้าวมา10 จาน
ไม่ชอบกินข้าวอะไรมา
ไม่ปีขายของขายของมา
ไปต่อไม่
เรามีหลัง
นอกจากผลิตภัณฑ์ เพื่อยันฮีทีเซอร์เพื่อหนังกระบาลของท่านเรายังมีอีกอันหนึ่ง
ครับ
อะไรน้อง
เป็น ไม่ใช่
ไม่ใช่ครีม
โอ้ โหยันฮีทีเซอร์เต็มไปหมดเลย นะฮะ
ก็ระหว่างหานะครับ
กินข้าวอะไรมา
ไปเข้า
แชมพู
แชมพูอ๋อนี่ไงแชมพูขวดเหมือนกันโอเคนะครับผมก็ตัวนี้นะครับเอาไปแบบว่าไปสระผมนะครับทำให้แบบว่าผมนุ่มลุ่มลื่นจุ่มจื้นนะครับผม
ก็เมื่อเช้าก็ได้ไปใช้มา
หอมลองใช้ดูก่อนได้ไหม
อ่ะก็เทใส่ได้เลย ก็เดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะ ซักหัวโชว์ตรงนี้เลยเอาจริงใช่ไหม
ทำไม
คือบางคนได้เซรั่มเซรั่มที่เป็นสเปรย์ไปแล้วใช่ไหมคะซื้อแชมพูคู่ไปด้วยเพราะตอนนี้มันมี คู่กันอ่ะ บางคนอยากได้ครบเซตก็กดตะกร้านี้ไปนะคะ 2,090 บาทแต่ว่าได้คู่แบบนี้
ก็เอาเป็นว่านี่เลยผมขออนุญาตคนเลยใครผมร่วงผมบางไม่มีความมั่นใจนะครับคุณซื้อตัวนี้ไปใช้ทุกวันนะครับผมฉีดบำรุงได้ทั้งวันช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกเฮ้ยอยากบำรุงผมของตัวเองก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมผลิตภัณฑ์ชื่ออะไรขออีกทีครับผม
ยันฮี
พูดให้เต็มหน่อยครับพูดอันเดียวมันน่ากลัวไปหน่อย
ยันฮีทีเซอร์
ยันฮีทีเซอร์มันก็ยันฮีอย่างเดียวเลย มาก็ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ใครที่กำลังต้องการเซรั่มฉีดผมบำรุงผมก็ตัวนี้เลยนะครับผม กดที่ตะกร้ากันได้เลย
พี่ต้องบอกว่า
พี่แซมขอลองซูมเข้าสุดหน่อยมันประมาณไหน
แชมพู หอมมาก
ถ้าเราเลื่อนโต๊ะเข้านิดนึงได้ไหม มาขอเลื่อนโต๊ะเข้านิดนึง แล้วก็จัดไฟต่อ
อะไรครับ
ไม่เลื่อนตัวเข้านุ่นนิดเดียวนิดเดียว
เข้าหน้าจอ
ปั๊บ ขออีกรอบ มา <laughs> ย้ำอีกทีหนึ่งขอซูมเข้าสุดระหว่างนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องตอนเด็กกัน
เริ่มแล้ว
แต่ว่าเราจัดไฟเร็วหน่อยเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องตอนเด็กแล้วเรากลับมาเลยพี่แซมซูมให้สุดเลย
3 2 1 ไปครับ
นี่เลยครับผมยันฮีทีเซอร์ใครที่อยากบำรุงผิวหนังศีรษะหรือว่าบำรุงผมนะครับผมใครที่ผมบางผมร่วงหรือว่าไม่ค่อยมั่นใจพี่แซมซูมออกได้ยังพี่ ใครที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับผมใช้ตัวนี้ฉีดเป็นประจำทุกวันได้เลยเช้าเย็นกลางคืนหรือฝันอยู่ก็ตื่นขึ้นมาสามารถฉีดได้ผมร่วงก่อนวัยต้องใช้ตัวนี้เลยเพราะว่าเป็นสัญญาณเตือนนะครับที่ไม่ควรมองข้ามนะครับไม่งั้นพอพวกคุณคิดว่าเฮ้ย มันร่วงนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไปไปมามาปีนึงมันเกินครึ่งหัวแล้วเดี๋ยวจะมาเครียดทีหลังนะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็ซื้อไปฉีดบำรุงทุกๆวันเลยซูมเข้าอีกทีพี่พร้อมหน้าตาหล่อๆ
และนี่คือตัวอย่างของคนที่ผมร่วงก่อนวัยอันควร
ก็คือผมเลย ตัวผมเองครับ ไฟมันจะเบลอๆหน่อยเพื่อนๆก็ต้องไปจัดดูให้มันแสงมันนี่หน่อยนะ
ตัวนี้
ครับผม
1ขวดใช้990 บาทครับใช้ได้นาน2เดือน ตกวันละ15 บาทครับขอรอบ
อยู่ที่น้ำหนักมือของเพื่อนๆเลยนะครับขวดนี้นะครับจริงๆสามารถใช้ได้ 1-2 เดือนเลยนะครับถ้าเพื่อนๆใช้วันละนิดวันละหน่อยก็คือใช้ในปริมาณที่เขาแนะนำนะครับเพื่อนๆก็จะใช้ได้นานถึง2เดือนเลยยันฮีทีเซอร์ซื้อกันไปเยอะๆครับผม
ขอบคุณสำหรับยันฮีครับ
ขอบคุณยันฮีมาก
ต่อไปครับ
ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยผมทดลองของยันฮีผมต้องขอบคุณลูกค้าจริงๆนะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยส่งครีมให้ผมใช้ด้วย
ส่งให้หลายตัว
ต้องบอกว่าใต้ตาด้วย จริงๆเนี่ยน้องๆในทีมยังรู้เลยเพราะว่าผมเนี่ยใช้ทั้งตัวใต้ตาของใต้ตาเขาดีมากเนื่องจากเรานอนน้อยนอนไม่ค่อยเต็มที่อะไรเงี้ยเราถ้าขอบตาดำมีริ้วรอยเนี่ยยันฮีก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างให้เพื่อนได้ลองใช้กัน มาเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่
ดู
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ